บทสาธยายธรรม เรื่องพรหมชาลสูตรตอนที่สี่ เรื่องข่ายแห่งปัญญาสอง ทิฏฐิว่าตายแล้วมีสัญญาและไม่มีสัญญา ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค เจริญพรญาติโยมผู้มีปัญญาใคร่ครวญในความเห็นเกี่ยวกับอนาคต ในตอนที่แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงจำแนกปุพพันตกัปปิกวาท หรือทิฏฐิสิบแปดประการ ที่ปรารภถึงขันในส่วนอดีตไว้อย่างละเอียดพิสดาร บัดนี้พระองค์จะทรงกางข่ายแห่งพระปัญญาต่อไป เพื่อรวบรวมอปรันตกัปปิกวาท หรือวาทะที่ปรารภถึงขันในส่วนอนาคต ซึ่งเป็นความเห็นเกี่ยวกับสภาวะหลังความตาย พระองค์ได้ทรงจำแนกทิฏฐิที่ปรารภอนาคตกลุ่มแรก ซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกับสัญญา หรือความจำได้หมายรู้ ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ประการ กลุ่มที่หนึ่ง อุทธุมาคตนิกสัญญีวาท ความเห็นว่าตายแล้วมีสัญญา คำว่าอุทธุมาคตนิกะ แปลว่ามีเบื้องหน้าแต่ความตาย หมายถึงสภาวะหลังความตาย ส่วนคำว่าสัญญีวาทะ หมายถึงวาทะที่เชื่อว่า ตายแล้ว อัตตายังคงมีสัญญาอยู่ ซึ่งมีทั้งหมด สิบหก รูปแบบ ตามการผสมผสานของคุณสมบัติต่างๆ คือ หมวดรูปสี่ อัตตามีรูป อัตตาไม่มีรูป อัตตาทั้งมีรูปทั้งไม่มีรูป หรืออัตตามีรูปก็ไม่ใช่ ไม่มีรูปก็ไม่ใช่ หมวดที่สุดสี่ อัตตามีที่สุด อัตตาไม่มีที่สุด อัตตาทั้งมีที่สุด ทั้งไม่มีที่สุด หรืออัตตามีที่สุดก็ไม่ใช่ ไม่มีที่สุดก็ไม่ใช่ หมวดสัญญาสี่ อัตตามีสัญญาอย่างเดียวกัน อัตตามีสัญญาต่างกัน อัตตามีสัญญาเล็กน้อย หรืออัตตามีสัญญาหาประมาณไม่ได้ หมวดเวทนาสี่ อัตตามีสุขโดยส่วนเดียว อัตตามีทุกข์โดยส่วนเดียว อัตตามีทั้งสุขทั้งทุกข์ หรืออัตตาไม่มีทุกข์ไม่มีสุข นักบวชเหล่านี้จะนำคุณสมบัติเหล่านี้มาผสมกัน แล้วบัญญัติเป็นความเห็นของตน เช่น ตายแล้วอัตตามีรูป มีที่สุด มีสัญญาอย่างเดียวกัน และมีสุขโดยส่วนเดียวเป็นต้น เมื่อรวมกันแล้วจึงเกิดเป็นความเห็นที่แตกต่างกันถึง สิบหก รูปแบบ กลุ่มที่สอง อุทธุมาคตนิกสัญญีวาท ความเห็นว่าตายแล้วไม่มีสัญญา กลุ่มนี้จะมีความเห็นคล้ายกับกลุ่มแรก แต่จะปฏิเสธเรื่องสัญญาโดยสิ้นเชิงคือ เชื่อว่า ตายแล้ว อัตตาไม่มีสัญญา ซึ่งมีทั้งหมด แปด รูปแบบตามการผสมผสานของคุณสมบัติคือ หมวดรูป สี่ อัตตามีรูป อัตตาไม่มีรูป อัตตาทั้งมีรูปทั้งไม่มีรูป หรืออัตตามีรูปก็ไม่ใช่ไม่มีรูปก็ไม่ใช่ หมวดที่สุด สี่ อัตตามีที่สุด อัตตาไม่มีที่สุด อัตตาทั้งมีที่สุดทั้งไม่มีที่สุด หรืออัตตามีที่สุดก็ไม่ใช่ไม่มีที่สุดก็ไม่ใช่ เมื่อนำคุณสมบัติเหล่านี้มาผสมกัน ก็จะเกิดเป็นความเห็นแปดรูปแบบเช่น ตายแล้วอัตตามีรูป มีที่สุด แต่ไม่มีสัญญาเป็นต้น พระองค์ตรัสว่า สมณพราหมณ์เหล่าใดที่บัญญัติถึงสภาวะหลังความตายว่ามีสัญญาหรือไม่มีสัญญา ทั้งหมดก็ล้วนแต่ตกอยู่ในข่ายแห่งความเห็นทั้ง ยี่สิบสี่ ประการนี้ทั้งสิ้น ไม่มีนอกเหนือไปจากนี้เลย อุปมาที่หนึ่ง การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ทิฏฐิทั้ง ยี่สิบสี่ ประการนี้เปรียบเสมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ที่นักปรัชญายุคโบราณพยายามจะเขียนขึ้น เพื่อพยากรณ์สภาวะหลังความตาย คุณสมบัติต่างๆ เช่น มีรูปหรือไม่มีรูป มีที่สุดหรือไม่มีที่สุด มีสัญญาหรือไม่มีสัญญา ก็เปรียบเสมือนตัวแปรที่เรียกว่า variables หรือเงื่อนไขที่เรียกว่า conditions ที่พวกเขาสามารถเลือกใส่เข้าไปในโปรแกรมได้ เมื่อพวกเขานำตัวแปรเหล่านี้มาผสมผสานกันในรูปแบบที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เรียกว่า outputs หรือทิฏฐิที่แตกต่างกันออกไปนับสิบสิบรูปแบบ แต่พระบรมศาสดาผู้ทรงเป็นดั่งสุดยอดโปรแกรมเมอร์ ทรงชี้ให้เห็นว่าไม่ว่าพวกเขาจะผสมผสานตัวแปรอย่างไร โปรแกรมทั้งหมดนี้ก็ยังคงทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการแห่งอวิชชาและตัณหาเหมือนกัน และไม่สามารถให้คำตอบที่แท้จริงได้ เมื่อพระบรมศาสดาได้ทรงกางข่ายแห่งพระปัญญาครอบคลุมความเห็นผิดเกี่ยวกับอนาคตในกลุ่มแรกแล้ว พระองค์จะทรงแสดงต่อไปอย่างไรถึงความเห็นผิดกลุ่มสุดท้ายคือ พวกที่เห็นว่าตายแล้วขาดศูนย์ หรือเห็นว่านิพพานมีในปัจจุบัน และที่สุดแล้วทางออกจากข่ายทั้งหมดนี้คืออะไร เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมะกันต่อในพรหมชาลสูตรตอนที่ห้า ซึ่งเป็นตอนอวสาน ท้ายที่สุดนี้อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาในการรับฟังความเห็นต่างๆ ขอจงอย่าได้ด่วนสรุปหรือยึดมั่นในทิฏฐิใดๆเกี่ยวกับสภาวะหลังความตายที่เกิดจากการคาดเดา แต่จงมุ่งมั่นปฏิบัติเพื่อค้นหาคำตอบด้วยตนเอง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้